สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ อยู่กับเสี่ยเอสนะครับ เสี่ยใหญ่ใจสปอร์ต ลูกชายของป๋าพจน์ จากอำเภอลำปลายมาศบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เสี่ยเอสเอาน้ำมันมาเติมเจ้าซานนี่ SY 215C แต่เช้าๆเลยครับ เมื่อคืนเจอฝนตกด้วยครับ นี่มีร่องรอยน้ำขัง ส่วนตัวผมเองนี่ก็พักอยู่ที่บ้านครูอ้อยนะครับ บ้านหนองตะเสกกระสังบุรีรัมย์พอเช้ามาก็มุ่งหน้ามาเลยครับ เห็นทางเห็นบรรยากาศแล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะมันพอสมควรนะครับ วันนี้ชุดของเสี่ยนุก็จะมาวิ่งอยู่จุดนี้นะครับ วันนี้นะครับ ต่อจากนี้ไป ที่บ่อนี้อยู่ติดกับโรงเรียนบ้านตะโกนะครับตำบลบ้านตะโกอำเภอห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์ส่วนบ่อของเสี่ยนุนั้นก็อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านไปอีกนะครับ อยู่ที่บ้านตะโกเหมือนกันเติมเสร็จสับเรียบร้อยครับ ทางค่อนข้างแฉะเลย เสี่ยเอสเดินยังติดเท้าอยู่เลยครับ โคลนยังติดเท้าอยู่เลย โอ้โห ก่อนเปิดคลิปนั้นสอบถามพี่เอสแล้วว่าจะวิ่งได้หรือเปล่าพี่เอสบอกปาดปาดเอารถไถปาดหน้าก็น่าจะจวดได้ครับ ก็รอดูแล้วกันครับอยู่ที่หน้างานของโครงการ1ตำบล1เกษตรทฤษฎีใหม่เถ้าแก่นี่เอาน้ำมันมาเติมให้แต่เช้าเลยนะครับ สุดยอดมากๆ เสี่ยใหญ่นักสู้อีกหนึ่งท่านครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอถึงตอนเริ่มงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมความมันไปพร้อมๆกัน รับรองว่ามันแน่นอนครับ เห็นทางลื่นๆทางเละๆแบบนี้แล้ว จัดความมันกันเต็มที่แน่นอนนะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ